การแปลงสัญชาติกรณีที่ผู้ไม่ได้เกิดประเทศไทย อันนี้ก็จะมีรายละเอียดกฎหมายอีกประเด็นหนึ่งนะครับ แต่ที่เกี่ยวกับข่าวคือเป็นการได้สัญชาติไทยโดยการเกิดโดยอ้างว่ามีบิดาเป็นคนไทย นะครับ
ครับท่านหลักการที่ได้สัญชาติเนี่ยจะทำยังไงบ้างฮะ
หลักการได้สัญชาตินะครับก็คือตามพรบสัญชาตินะครับ ระบุว่าการได้สัญชาติเนี่ยมีอยู่2กรณีใหญ่ๆนะครับคำว่าได้สัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับมีอยู่2กรณีนะครับกรณีหนึ่งคือว่า ได้หลักสัญชาติตามสายโลหิตนะครับสายโลหิตหมายความว่าถ้าบุคคลผู้เกิดนั้นมีพ่อ หรือแม่นะครับเป็นผู้มีสัญชาติไทย เขาเหล่านี้จะเกิดที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเกิดในประเทศไทยเกิดในประเทศหรือนอกประเทศเนี่ยเขาก็ได้สัญชาติไทยโดยหลักสายโลหิต นะครับ หลักการที่2หลักการได้สัญชาติตามหลักดินแดนนะครับหมายความว่าทุกคนที่เกิดในประเทศไทยย่อมมีสิทธิ์ได้สัญชาติไทยตามหลักดินแดนเหมือนกัน แต่จะได้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าพ่อแม่เนี่ย เป็นใครนะครับอย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยเรามีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยนะครับถ้าแรงงานต่างด้าวเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทย ระหว่างที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาได้เกิดลูกนะครับเกิดลูกเขาต้องผ่านกระบวนการแจ้งเกิดนะครับขณะแจ้งเกิดเนี่ยเด็กคนนี้ก็จะยังไม่ได้สัญชาติไทย นะครับต่อเมื่อเขาเรียนจบปริญญาตรีนะครับตามคุณสมบัติที่บุตรของแรงงานต่างด้าวนะครับเมื่อเขาจบปริญญาตรีเขาสามารถยื่นขอสัญชาติไทยได้ตามมาตรา7ทวินะครับจะเห็นได้ว่าทั้งพ่อและแม่ไม่ใช่ไทย แต่เขาเกิดไทยเขาย่อมได้สัญชาติไทยตามหลักดินแดนนะครับสำหรับกรณีที่บอกว่า อุ้มท้องมาซื้อพ่อนะครับก็คิดว่ามันเป็นประเด็นที่ว่าถ้าผู้หญิงที่มาเกิดลูกในประเทศไทย นะครับผ่านการแจ้งเกิดเนี่ย โดยที่ข้อเท็จจริงเขาไม่ได้มีบิดาเป็นคนไทยแต่เขามาซื้อนะครับมาซื้อตัวบิดา แสดงว่าในหลักฐานนั้นระบุว่าบิดาเป็นคนไทย เขาเกิดไทยแสดงว่าเขาได้สัญชาติไทยโดยการเกิดตามหลักสายโลหิตเขาจึงได้สัญชาติไทยโดยทันที นะครับนี่คือหลักการได้สัญชาติหลักๆนะครับสอง
ครับท่านหลักการที่ได้สัญชาติเนี่ยจะทำยังไงบ้างฮะ
หลักการได้สัญชาตินะครับก็คือตามพรบสัญชาตินะครับระบุว่าการได้สัญชาติเนี่ยมีอยู่2กรณีใหญ่ๆนะครับคำว่าได้สัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับมีอยู่2กรณีนะครับกรณีหนึ่งคือว่า ได้หลักสัญชาติตามสายโลหิตนะครับสายโลหิตหมายความว่าถ้าบุคคลผู้เกิดนั้นมีพ่อ หรือแม่นะครับเป็นผู้มีสัญชาติไทย เขาเหล่านี้จะเกิดที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเกิดในประเทศไทยเกิดในประเทศหรือนอกประเทศเนี่ยเขาก็ได้สัญชาติไทยโดยหลักสายโลหิต นะครับ หลักการที่2หลักการได้สัญชาติตามหลักดินแดนนะครับหมายความว่าทุกคนที่เกิดในประเทศไทยย่อมมีสิทธิ์ได้สัญชาติไทยตามหลักดินแดนเหมือนกัน แต่จะได้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าพ่อแม่เนี่ย เป็นใครนะครับอย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยเรามีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยนะครับถ้าแรงงานต่างด้าวเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทย ระหว่างที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาได้เกิดลูกนะครับเกิดลูกเขาต้องผ่านกระบวนการแจ้งเกิดนะครับขณะแจ้งเกิดเนี่ยเด็กคนนี้ก็จะยังไม่ได้สัญชาติไทย นะครับต่อเมื่อเขาเรียนจบปริญญาตรีนะครับตามคุณสมบัติที่บุตรของแรงงานต่างด้าวนะครับเมื่อเขาจบปริญญาตรีเขาสามารถยื่นขอสัญชาติไทยได้ตามมาตรา7ทวินะครับจะเห็นได้ว่าทั้งพ่อและแม่ไม่ใช่ไทย แต่เขาเกิดไทยเขาย่อมได้สัญชาติไทยตามหลักดินแดนนะครับสำหรับกรณีที่บอกว่า อุ้มท้องมาซื้อพ่อนะครับก็คิดว่ามันเป็นประเด็นที่ว่าถ้าผู้หญิงที่มาเกิดลูกในประเทศไทย นะครับผ่านการแจ้งเกิดเนี่ย โดยที่ข้อเท็จจริงเขาไม่ได้มีบิดาเป็นคนไทยแต่เขามาซื้อนะครับมาซื้อตัวบิดา แสดงว่าในหลักฐานนั้นระบุว่าบิดาเป็นคนไทย เขาเกิดไทยแสดงว่าเขาได้สัญชาติไทยโดยการเกิดตามหลักสายโลหิตเขาจึงได้สัญชาติไทยโดยทันที นะครับนี่คือหลักการได้สัญชาติหลักๆนะครับสอง
นะครับ
ค่ะก็เท่าเมื่อเวลาที่ผ่านมานะคะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในที่สำนักทะเบียนอำเภอเชียงแสนก็ ไม่เคยได้รับการแจ้งเกิดในกรณีที่ผู้หญิง เป็นคนจีนผู้ชายเป็นคนไทยส่วนใหญ่จะเป็น คนสัญชาติลาวซึ่งก็ข้อเท็จจริงเขาก็อยู่กินกันเป็นสามีภรรยาจริงค่ะ ก็ ไม่มีสถานะต่างด้าวหรือไม่ก็ บัตรหัวศูนย์อะไรพวกนี้มากกว่า ค่ะ เรายังไม่เคยได้รับแจ้งเกิดกรณีที่ถามมาค่ะ
ประมาณ1 ปีคร่าวๆนี่ประมาณเท่าไหร่ครับที่ว่า คนลาวเนี่ยขึ้นมาคลอดลูก
ไม่มันจะมีมาตลอดอยู่แล้วหมายถึงว่าเราเป็นเมืองชายแดนที่ติดกับประเทศลาว ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีญาติพี่น้องอยู่สองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ถ้าเป็นของคนจีนเนี่ยเราไม่เคย ได้รับ